สภาพอากาศวันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด มิยอฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เตือนนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ไทยมีฝนฟ้าคะนอง พื้นที่เสี่ยงระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยกรมอุตุนิยมวิทยา เตือนวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ตลอดช่วงนะครับ โดยไทม์ไลน์สภาพอากาศทั่วไทย ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามัน ตอนบนนะครับทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายสภาพอากาศรายภาค ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนและด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ถึง แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนและด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนัก บางแห่ง ภาคตะวันออกวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน หกหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร